สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ ritz ครับ wafer roll cheese นะครับสาเหตุที่ซื้อมาเพราะคำว่าชีสนะครับก็คือว่าเวเฟอร์ที่ทำในไทยเนี่ยเท่าที่พี่อันเห็นนะครับอย่างที่เรารู้กันก็จะมีช็อกโกแลตสตรอเบอรี่อะไรทั่วไปนะครับแต่ชีสยังไม่เคยมีใครทำนะครับพอมาดูแหล่งผลิตอ๋อไม่น่าล่ะมันไม่ใช่ของไทยนะครับก็คือว่าตัวนี้นะครับก็ผลิตที่ประเทศเวียดนามครับเดี๋ยวเราขอชิมกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงกันบ้างอาจารย์และที่สำคัญนะครับเฮ้ยดูสิเขียนหลายภาษามากนะครับมีทั้งภาษาอังกฤษภาษาเวียดนามภาษาไทยนะครับแล้วก็ภาษาจีนด้วยแสดงว่าอันนี้เป็นส่งออกระดับนานาชาตินะครับอันนี้เราก็จะมาดูนะครับกับรสที่มันเป็นอินเตอร์นานาชาตินะครับขายหลายประเทศมากว่าจะเป็นกันยังไงกันบ้างนะจ๊ะโอเคครับก่อนกินมาส่วนประกอบก่อนนะครับในนี้ก็เขียนว่าเป็นแป้งสาลี สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับน้ำตาล สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ น้ำมันพืช สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ชีสผง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือในนี้ชีสนะครับมีชีสผงอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะลองชิมดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะเพราะว่าเนี่ยหลายภาษามากนะครับไทยอังกฤษเวียดนามจีนอ่ะ น่าจะส่งขายไปหลายประเทศเอ้ยนี่นี่นี่ข้างในนะครับก็จะเป็นเจอซองเนี้ยสามซองนะครับโอเคครับเดี๋ยวคราวนี้แกะมาดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ แกะกันดูอ่ะ ในแต่ละซองนะครับก็จะมีอยู่ สามอันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะว่าเป็นยังไงกันบ้างครับนี่ก็จะเป็นอย่างเงี้ย ก็เหมือนคล้ายๆพวกโอโจ้แหละแต่ว่าพูดตรงๆครับมันก็จะใหญ่กว่านิดนึงนะครับเป็นเวเฟอร์ที่ใหญ่กว่านิดนึง กินเหมือนกับเวเฟอร์นมนะโอเคครับคราวนี้ชิมรสชาติ อืม ตรงๆนะ ถ้าไม่บอกพี่อั้นอ่ะ ก็นึกว่าเป็นเวเฟอร์นมนะครับตัวเนี้ย ก็ประกอบนะ ชีสหนึ่งเปอร์เซ็นต์จริงด้วย ถามว่าพอดมเนี่ยมันได้รสชาติชีสไหมก็ได้รสชาติชีสนะครับแต่ว่า พอกินไปอ่ะ รสชาติความเป็นชีสอ่ะ มันจากมาตอนปลายๆก็คือว่ามันเหมือน เวเฟอร์นมนะครับกินไปเนี่ย ต้องรอให้น้ำลายมันละลายมานะครับพอน้ำลายละลายมาเจอปุ๊บ ของไส้เนี่ยรสชีสถึงได้ออกแล้วก็เป็น ชีสแบบค่อนข้างแปลกก็คือว่าชีสเนี่ยมันจะมีหลายเกรดนะชีสเกรดที่มีแบบรสชาติเค็มๆออกมานะครับถ้าเกิดใครเคยกินอ่ะมันจะมีถ้าเกิดเป็นรสชาติแบบดั้งเดิมอ่ะจะเป็นชีสแบบ ไม่ไม่ไม่ใช่ดั้งเดิมของต่างประเทศนะเป็นดั้งเดิมของไทยนะมันจะมีรสชาติเค็มมานิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดใครเคยกินชีสจากต่างประเทศอ่ะของเขาจะค่อนข้างที่จะจืดนะครับก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะทำเป็นแบบออกรสชาติแบบชีสแบบปลายๆกินเข้าไปเวเฟอร์เหมือนออกรสนมเสร็จแล้วก็กินเข้าไปเคี้ยวเคี้ยวพอละเอียดปุ๊บรสชาติชีสออกมาแล้วก็มีปลายติดรสชาติที่ความเค็มออกมาด้วยใส่เกลือกี่เปอร์เซ็นต์มาเนี่ย เออในนี้ก็ไม่ได้บอกนะว่าเออในนี้ก็ไม่มีเกลือนะแต่แปลกมากอะมันได้รสชาติชีสแบบที่มันใส่เกลือประมาณนั้นนะครับเหมือนรสชาติชีสสมัยก่อนโอเคครับก็ถือว่าทำใช้ได้นะเพียงแต่ว่าถ้าพูดตรงๆก็คือว่า อ่อนไปนะครับคือเราหวังว่ารสชาติชีสจะเยอะกว่านี้คือรสชาติชีสมันออกมาแบบนิดเดียวไงความจริงอาจจะเป็นเพราะเป็นชีสผง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะถ้าใส่ไปสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ มันออกจะรสชาติมากกว่านี้นะครับแต่ถามว่ามีรสชาติชีสออกมาไหมออกมาแต่ว่ามันไม่ได้ออกมาแบบที่คุณเขียนว่าชีสตรงนี้ไงพอเราเห็นว่าชีสตรงนี้เราก็แบบมีความคาดหวังมากๆแต่ว่ามันออกมาให้นิดนึงนะครับก็ตามส่วนประกอบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะได้ประมาณนี้นะครับกับชีสผงนะครับโอเคครับเราจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ